โอเคครับเนื่องจากตัวมันเล็กครับก็ ปล่อยครับให้ไปโตครับนี่ครับตัวมันเล็กไปหน่อยครับปล่อยไปครับ ไปเรียบร้อยนะครับ ช่วง บ่ายๆครับบ่ายโมงครับ ก็เป็นบ่อหลวงนะครับต้นกำปูก้ามใหญ่ครับ ต้นกำปูต้นใหญ่ครับ ครับให้ลม เย็นสบายครับ นี่ครับก็ บรรยากาศรอบๆบ่อครับเนี่ยครับ ทำนากันนะครับ ครับ ข้าวกำลังขึ้นนะครับ เตรียมพร้อมดูดน้ำใส่นาครับ นี่ครับ ก็ตกไปแล้วครับเหยื่อเราขาดไปแล้วครับก็มาเปลี่ยน เป็นเหยื่อ ใบพัดครับก็ตีไปเที่ยวสองเที่ยวครับคือลมมันแรงด้วยครับ ลมค่อนข้างแรงครับ ก็ ตีก็ดีครับ วันนี้เหยื่อเราขาดไปแล้วครับสองก็หมดแล้วครับ เหยื่อหมดแล้วนะครับ ก็มาดูผลงานครับ ก็มาสองคนอยู่นู่นครับอีกคนนึงครับนู่นครับ เห็นไกลๆครับ ติดกิ่งไม้ฝั่งโน้นครับขาดหมดเลยครับตีลมค่อนข้างแรงครับ กะระยะ เลยไปหน่อยครับ นี่ครับต้นก้างปลาครับค่อนข้างเยอะครับ ก็ มีผลงานครับติดไม้ติดมือครับ กระดี่เหล็กครับ นี่ครับ ก็ได้มาหนึ่งตัวครับ ตัวไม่โตครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับเหยื่อเตรียมไปลงข่ายตอนเย็นกันครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ